Joy and Coin Corporation จำกัด นวัตกรรมอาชีพแนวใหม่ ที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งเปิดดำเนินธุรกิจมากว่า 14 ปีด้วยกัน พร้อมกันนี้ยังขยายการตลาดทั้งในประเทศไทยและกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งมียอดขายเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจของบริษัท Joy and Coin Corporation ลงทะเบียนเพียง 450 บาทต่อ 1 คน ไม่ต้องมีการต่ออายุสมาชิกใดๆทั้งสิ้น สำหรับสิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือ 1. ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง 1 ขวดเล็ก มูลค่า 800 บาทฟรี 2. รหัสสมาชิกที่สามารถนำไปซื้อสินค้าผ่านทางเว็บไซต์แอปพลิเคชัน หรือทางหน้าร้านก็ได้ 3. คู่มือและแคตตาล็อกสินค้า 1 ชุด 4. ทำบัตร ATM ID Card ซึ่งทางธนาคารกรุงเทพจะเป็นผู้ออกให้ในรูปแบบของ ATM และบัตรสมาชิกในใบเดียวกัน 5. ซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก ซึ่งจะมีราคาที่ถูกกว่าการซื้อปลีกทั่วไป 6. มีกำไรจากการขายปลีก 7. มีรายได้จากแผนรายเดือน แต่ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะมีรายได้ในแผนรายวัน จะต้องซื้อสินค้าสะสมให้ครบ 3,825 คะแนน บริษัทจะแต่งตั้งให้ท่านขึ้นตำแหน่งเป็นระดับทอง หรือตำแหน่งระดับโกลนั่นเอง โดยการสั่งซื้อสินค้าจากสินค้าใดๆก็ได้กว่า 30,000 รายการในบริษัท Joy and Coin แต่ถ้าจะให้คุ้มราคาคุ้มค่าคุ้มสุขภาพที่สุด ก็จะต้องเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง 1 ขวดใหญ่จะอยู่ที่ 1,700 คะแนน จำนวนทั้งหมด 2 ขวด ขวดเล็กจะอยู่ที่ 425 คะแนน จำนวน 1 ขวด รวมทั้งสิ้นแล้วจะครบถ้วนพอดีอยู่ที่ 3,825 คะแนน เพียงเท่านี้ท่านก็มีสิทธิ์จะมีรายได้จากแผนรายวัน ซึ่งสามารถสร้างรายได้วันละ 1,000 ถึง 15,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจ สำหรับคะแนน 3,825 คะแนน 425 คะแนนจะถูกแบ่งมาอยู่ที่แผนรายเดือน หรือว่าแผน Twin Network 3,400 คะแนนจะถูกแบ่งมาอยู่ที่แผนรายวันหรือแผน Balance Team นั่นหมายความว่ามีผลงานเกิดขึ้น 1 ครั้ง ทำงานครั้งเดียว มีรายได้ทั้งในแผนรายวันและแผนรายเดือนนั่นเอง มาดูกันในส่วนแรกก็คือ 425 คะแนนที่อยู่ในแผนรายเดือนหรือว่าแผน Twin Network ซึ่งจะเกิดจากการซื้อซ้ำในส่วนตัวของคุณเอง ซึ่งถ้าคุณมีคะแนนตั้งแต่ 425 คะแนน ถึง 850 คะแนน จะมีปันผลให้ 30% ของคะแนน และถ้ามี 850 คะแนนขึ้นไป จะมีปันผลให้อยู่ที่ 50% ของคะแนน แต่ถ้าหากว่ามีคะแนนจากเครือข่ายเพื่อนลึกลงไปทั้งหมด 30 ชั้น 425 คะแนนแรกของเพื่อนแต่ละคนจะจ่ายให้อยู่ที่ 8.50 บาทต่อ 1 คน นี่คือหัวใจสำคัญของการแปลงทุกรายจ่ายของทุกคนในเครือข่ายกลับมาเป็นรายรับ ทีนี้กลับมาดูที่แผนรายวัน ซึ่งถูกแบ่งคะแนนมาแล้วในเบื้องต้นอยู่ที่ 3,400 คะแนน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเริ่มธุรกิจในแผนรายวันได้ โดยการแนะนำ A และเมื่อ A มองเห็นโอกาสทางธุรกิจหรือว่าต้องการดูแลสุขภาพ และ B ก็เช่นเดียวกัน จึงตัดสินใจปิดโกหรือขึ้นตำแหน่งทอง เมื่อเกิดผลงานเช่นนั้นแล้ว บริษัทนับผลงานด้านซ้าย 1 หน่วย ด้านขวา 1 หน่วย ใน 3 วันถัดไปคุณจะมีรายได้เกิดขึ้นอยู่ที่ 1,000 บาท เมื่อหักภาษีและค่าโอนแล้ว ถ้าคุณอยู่ที่กรุงเทพจะได้รับรายได้อยู่ที่ 930 และต่างจังหวัดจะได้รับอยู่ที่ 920 บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่าย จะขอคุยอยู่ที่ 1,000 บาท เมื่อ A ทานยาสมุนไพรจีนแล้วดูแลสุขภาพและสุขภาพดีขึ้น หรือมองเห็นโอกาสทางด้านธุรกิจว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตกับ Joy and Coin A ไปแนะนำคุณ C และคุณ D คุณ C ตัดสินใจขึ้นตำแหน่งโกซื้อสินค้าครบ 3,815 PV ด้านซ้ายผลงานนับ 1 ด้านขวาเช่นเดียวกันนับ 1 คุณ A มีรายได้เกิดขึ้นซ้ายอยู่ที่ 1 หน่วยขวาอยู่ที่ 1 หน่วย บริษัทจ่ายให้คุณ A 1,000 บาท คุณ B เช่นเดียวกันไปแนะนำคุณ E และคุณ F คุณ E และคุณ F ตัดสินใจขึ้นตำแหน่งทองทันที คุณ B มีผลงานซ้าย 1 ขวา 1 จ่าย 1,000 บาท กลับมาดูที่ตัวคุณ A มีผลงานใหม่เกิดขึ้น 2 หน่วย ผลงานใหม่เกิดขึ้นด้านขวาอีก 2 หน่วย อีก 3 วันบริษัทจ่ายให้อีก 2,000 บาท เมื่อคุณ C D E F มองเห็นโอกาสมีเพื่อนมีญาติมากมาย แนะนำคนละซ้าย 1 ขวา 1 บริษัทก็จ่ายให้คุณ C 1,000 คุณ D 1,000 คุณ E 1,000 และคุณ F 1,000 กลับมาดูที่คุณ A ที่ด้านซ้ายของเรา มีผลงานใหม่เกิดขึ้นซ้าย 2 ขวา 2 จ่ายให้ 2,000 บาท คุณ B เช่นเดียวกัน ผลงานใหม่เกิดขึ้นซ้าย 2 ขวา 2 จ่ายให้ 2,000 บาท ทีนี้กลับมาดูที่ตัวคุณบ้าง ผลงานใหม่เกิดขึ้นภายใต้องค์กรเครือข่ายที่คุณสร้างขึ้นคุณจะรู้จักพวกเขาหรือไม่ก็ตาม นับผลงานให้คุณด้านซ้าย 4 หน่วย ด้านขวา 4 หน่วย มีรายได้เกิดขึ้นอยู่ที่ 4,000 บาท มาถึงขณะนี้แล้วคุณมีรายได้เกิดขึ้นอยู่ที่ 7,000 บาท ย้อนกลับไปดูในตอนแรกที่คุณซื้อสินค้าสะสมขึ้นตำแหน่งทอง ขวดใหญ่มี 1,700 คะแนนทั้งหมด 2 ขวด 2,900 บวก 2,900 บวกขวดเล็กที่มีคะแนน 425 คะแนน ขวดละ 750 และค่าสมัครสมาชิกครั้งแรกอีก 450 รวมทั้งสิ้นแล้ว คุณจ่ายเงินในตอนครั้งแรกอยู่ที่ 7,000 บาท และได้ยาน้ำสมุนไพรจีนไปอยู่ที่ 2 ขวดใหญ่กับอีก 2 ขวดเล็ก วันนี้คุณทำงานและคุณมีรายได้คืน 7,000 บาท นั่นเท่ากับว่าคุณได้ยาจีนไปทานฟรี 2 ขวดใหญ่ 2 ขวดเล็ก พร้อมทั้งยังได้ธุรกิจและองค์กรเครือข่ายของคุณที่เกิดขึ้นอีกด้วย หลังจากนั้นแล้วเมื่อองค์กรเครือข่ายเกิดขึ้นอย่างหยุดไม่อยู่ ด้านซ้ายมีผลงานเกิดขึ้น 8 ด้านขวามีผลงานเกิดขึ้น 5 จ่ายก่อนจับคู่จ่ายเท่าที่มีให้ก่อนซ้าย 5 ขวา 5 จ่าย 5,000 หักออกจาก 8 เหลือ 3 เก็บเอาไว้จะเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อมีด้านขวามา 3 ก็จับคู่จ่ายให้อีก 3,000 บาทไม่ตัดทิ้งไปไหน แต่ต่อ 1 รหัสจ่ายให้ไม่เกิน 15,000 บาทเท่านั้น ทีนี้มาดูสำหรับกลุ่มเครือข่ายผู้บริโภค ถ้าเรามีกลุ่มเครือข่ายผู้บริโภคผู้ซื้อ ด้านซ้ายสะสมซื้อ 3,400 คะแนน ด้านขวาสะสมซื้อ 3,400 คะแนน ซ้าย 1 ขวา 1 นับ 1 หน่วย ทีนี้มาดู 6,800 ก็เท่ากับ 2 หน่วยซ้าย 6,800 เท่ากับ 2 หน่วยขวาก็จ่ายทันทีเลยอีก 2,000 บาท นั่นหมายความว่าถ้าคุณยิ่งมีเครือข่ายผู้บริโภคมากเท่าไหร่โอกาสที่จะเกิดรายได้ก็ยิ่งมีมากเท่านั้น ในหัวใจหลักสำคัญอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการซื้อการเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับด้วยการสะสมคะแนนกับ Joy and Coin แต่สุดท้ายแล้วต่อ1รหัสจ่ายไม่เกิน 15,000 บาทต่อวัน หรือเดือนละ 450,000 นั่นเอง คุณคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย ถ้าวันนี้คุณมอง Joy and Coin เป็นอีกหนึ่งโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณสามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท Joy and Coin หรือว่า JC SIRI GROUP นะคะ